ครับ สวัสดีครับผม อยู่กับช่างบอลอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาไปกินหมูปิ้งครับผม แถว หมู่บ้านอ้อมน้อยครับ ก็ ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านหนึ่งที่อร่อยครับผม นี่ครับก็เดินทางเข้ามา จากปากทางสาย5ถึงหมู่บ้านอ้อมน้อยก็ประมาณสัก 50 เมตรได้ครับ ร้านหมูปิ้งก็จะอยู่ ติดๆกับปากทางหมู่บ้านอ้อมน้อยครับ เข้าตามทางมาแล้วผมถือว่าร้านนี้ถืออร่อยครับร้านชื่อร้านหมูปิ้ง ส.สุโขครับ
Waking when the
เขาจะอยู่ตรงหน้าร้านซ่อมรถครับ ร้านซ่อมรถกับร้านอะไรนี่ครับ
calm down. Walk these
หมูปิ้งเขาฉ่ำๆมากเลยครับ
I'm doing decently.
อร่อยมากและถูกนะครับผมไม้ละ 5 บาทเองครับ สำหรับ ช่วงเช้าซอฟๆก่อนครับ สัก3ไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่งก็ถือว่าอยู่ได้แล้วผมครึ่งวันแล้ว หมูปิ้งก็อร่อยมากเด็กๆก็ชอบกินครับก่อนมาโรงเรียนผมก็จะซื้อให้ลูกไปทุกเช้าครับ ถืออร่อยเลยครับ ครับพอซื้อเสร็จผมก็ จะพามานั่งกิน รับบรรยากาศตอนเช้าๆครับเงียบสงบตรง ซอยไร่ขิง ทางไปโรงเรียนเขาเลยครับทางไปโรงเรียนเด็กๆครับนี่ครับบรรยากาศทุ่งนา โอ้โห รถไม่ค่อยมีครับนั่งกินกันสบายเลยลมเย็นฟังเสียงนกเสียงกาไปเรื่อยครับ บรรยากาศดีมากครับตรงนี้ อากาศสดชื่นครับมีทุ่งนา เด็กๆเขาก็อร่อยกันใหญ่เลย ขอบคุณครับติดตามรับชมรับฟังครับ